สวัสดีจ้า พบกับช่องยายโสในต่างแดนอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้เรายังอยู่เกาะอยู่จ้า ยังยังอยู่เกาะเบิ่งภาพบรรยากาศในเกาะยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะว่าจะงามขนาดใดจ้ะ ว่ายายโสพาไปเฮ็ดหยังแหน่จ้ามื้อนี้ ผู้ใดมักเที่ยวเด้อจ้าเด้อมักเที่ยวมักเลาะเนาะ ตามไปเบิ่งนำกันจ้า จ้าขั้นแรกเราก็มากินอ่า กินอาหารเช้าก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ แซนด์วิชอเมริกันพะนะแซนด์วิชอเมริกันว่าซั้นว่ายายโสซิมเบิ่งกันเด้อจ้าว่ามันสิแซ่บขนาดใด กิน กินไปแปลกๆไปเรื่อยๆจ้ะเรามาเที่ยวแล้วเนาะ จ้ะ ยายโสซิมเบิ่งกันเด้อจ้าว่ามันสิแซ่บขนาดใด อืม มันก็คือ แซนด์วิชบ้านเราทั่วไปล่ะจ้ะ แต่ว่ามันสิมีไส้หลายอย่างเนาะ มีไส้หลายอย่าง แต่ว่ามันคำใหญ่โพดเนาะจ้ะเนาะ ยัดเข้าเบิดเลยเด้อจ้ะ อือฮึ แซ่บค่ะแซ่บแซ่บ ขนมปังกรอบ แซนด์วิชอเมริกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายโสกินก่อนเนาะจ้ะเนาะ ข้างในมันน่ะสิมีไข่เด้อจ้ะ มีไข่ มีแฮม มีมะเขือเทศ มีหอมแดง มีหลายอย่างอยู่จ้ะที่ยายโสบ่รู้จักชื่อมันเนาะจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้เขาก็สิเอาไม้แบบเขายายโสถอดไม้ออกเนาะ เขาก็สิเอาไม้เสียบจั่งซี้มาจ้ะ จ้า ยายโสกินข้าวอิ่มแล้วก็เลยนั่ง นั่งเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ที่เราเห็นอยู่นั่นเป็นร้านอาหารเด้อจ้ะ ร้านอาหารแต่ก่อน เอ่อ เป็น เอ่อ อยู่ใน อ่า อยู่ในเป็นคือจั่ง เขาก่อเป็นร้านอาหารแบบที่ว่าคือในนั่นคนย่างออกไปออกมาน่ะเป็นร้านอาหารเด้อจ้ะ คันเรามองเผินเผินก็สิเป็น ก้อนหินธรรมดาเป็นคือหินเขาก่อเขาหยังธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ก็สิเป็น เป็นร้านอาหารจ้ะ ยายโสเคยไปกินอยู่จ้ะเที่ยหนึ่ง แต่ว่ายายโสบ่ได้เข้าทางนี้จ้ะ เพิ่นก็สิผ่านย่างไปย่างมายามมื้อเช้าเนาะ แต่ว่าหม้องป้ายนั่นก็สิเป็นหม้องจอดรถเด้อจ้ะ จ้ะ จ้ะ รถแล่นขึ้นแล่นลง จ้า หลังจากเรากินข้าวอิ่มแล้วเนาะจ้ะ เราก็มาย่างมาเบิ่งอีกมุมหนึ่งเนาะจ้ะ มุมหนึ่งของเกาะเนาะ นี่จ้ะมันก็ คล้ายๆเขาเฮ็ด คล้ายๆกับอ่า อิหยังล่ะสถานที่โบราณเนาะจ้ะ สถานที่โบราณ หม้องนี้มันก็สิเป็น หม้องนี้ก็ข้างทะเลคือกันเด้อจ้ะข้างทะเล มันสิมีสะพานหม้องคนย่างไปย่างมา ย่างไปย่างมาจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะ จ้ะ หม้องนี้เขาก็สิปลูกดอกไม้ คนปลูกดอกไม้จะปลูกต้นไม้ต้นตะบองเพชรซุมเขาประดับล่ะจ้ะ นี่จ้ะขึ้นบันไดมานำกันจ้ะ เที่ยวนำกันเนาะ นี่จ้ะมันก็คล้ายๆ คล้ายๆกับว่าอั่น รูปปั้นโบราณของโบราณจั่งซี้แหมจ้ะ นี่จ้ะมันก็สิมีแบบที่ว่าป้อมยาม ก็สิมีคนถ่ายรูปถ่ายหยังเนาะจ้ะหม้องนี้ก็สิเป็น รูปปืนใหญ่จ้ะปืนใหญ่ ปืนใหญ่ เนี่ยเขาก็สิเฮ็ดเป็นเรียงไว้แล้วก็ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปด้วยจ้ะถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งจ้ะ นี่ มาถ่ายรูป นี่จ้ะ นักท่องเที่ยวก็สิย่างไปย่างมาเขาก็สิมาชมวิวพร้อมเขาก็สิถ่ายรูปพร้อมเนาะจ้ะ ทางนั้นก็สิเป็น ทะเล ก็สิเบิ่งทะเลเป็นวิวนำนะจ้ะเนาะ เป็นวิวนำ ย่างมาฮอดนี่ก็สิเป็น สะพานจ้ะสะพานที่คนย่างเขาสิเฮ็ดเป็นหนทาง คนย่างชมวิวทะเลเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ออกกำลังกายยามมื้อเช้าจ้ะ นี่จ้ะ ออกกำลังกายยามมื้อเช้า เบิ่งคลื่นทะเลยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ คลื่นทะเลยามมื้อเช้าก็สิเป็นสะพานแล้วก็สิเป็น มีไฟมีหยังพร้อมแสงมันอาจจะสะท้อนจักหน่อยเด้อจ้ะ โอ้ มาเที่ยวนำกันกับยายโสเด้อจ้ายายโสพาเที่ยวจ้า เกาะสเปนนะจ๊ะเนาะทีเนียริฟา จ้ะ ทางนี้ก็สิเป็น ย่างมาฮอดนี่ก็สิเป็น เป็นเดินหม้อง ชมวิวอีกนะจ๊ะเนาะ ชมวิวอีก จ้ะมันก็สิเป็น ที่เราเหลียวเห็นขาวๆน่ะเป็นน้ำพุเด้อจ้ะน้ำพุน้ำพุอยู่ฝั่งทางนั้นที่ ที่ยายโสไปเมื่อวานนี่จ้ะ หม้องนั้นก็สิเป็นจุดชมวิวเนาะจ้ะเนาะจุดชมวิว จุดชมวิวสิมีอยู่หม้องต่างๆเลยจ้ะ ซอยนั้นมาอีกก็สิมีจุดชมวิวคือกันจ้ะเป็นซอยเป็นซอยออกมาเนาะจ้ะเนาะ คนที่มักธรรมชาติมักทะเลเนาะจ้ะเนาะ ที่บ่บ่ค่อยวุ่นวายปานใดเขาเจ้าก็สิมานี่เนาะจ้ะส่วนมาก ฝรั่งที่เขาเจ้าเกษียณแล้วจ้ะเขาเจ้ามากัน เกษียณเป็นส่วนหลายเนาะ ทางนี้ก็อาจจะย้อนแสงจักหน่อยนะจ้ะ ที่เราเหลียวเห็นนั่นก็ภูเขาคือเก่าล่ะจ้ะ ภูเขา ที่เหลียวเห็นคุมุมอยู่น่ะเป็นภูเขาเนาะจ้ะเนาะอ่ะคนก็สิตกปลาก็มีคนก็สิ นั่งเบิ่งทะเลก็มีมาพักผ่อนกันจ้ะ นี่ก็เป็นซอยออกไปยื่นออกไปเด้อจ้ะนี่ ที่ยายโสมายืนอยู่นี่นี่ยื่นออกไป ยื่นออกไป จ้ะ ผู้ใดที่มักธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ เงียบ อากาศดีจ้ะอากาศบ่ร้อนบ่หนาวประมาณอ่า ยี่สิบเจ็ดองศาบางมื้อก็สามสิบองศาคันสามสิบองศานี่มันก็ เกือบสิส่ำเมืองไทยเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็จ้ะวิว ข้างนี้ก็จะเป็นตึกโรงแรมคือเก่าล่ะจ้ะ งามบ่จ้า ที่เราเหลียวเห็นขาวๆอยู่นั่นนะเป็นหม้องจอดรถเนาะจ้ะ หม้องจอดรถเวลาเรามา พักโรงแรมจั่งซี้ เราพักโรงแรมจั่งซี้เราจองโรงแรมจั่งยายโสนี่จองโรงแรมจั่งซี้ก็มาจองเช่ารถนำเด้อจ้ะเช่ารถแล้วขับเที่ยว เราอยากไปเที่ยวไกลไกลจั่งซี้เราก็ขับไปเวลาเรา อ่าตอนบ่ายบ่ายหมู่เราก็สิมานั่งพักผ่อนอยู่นี่เนาะจ้ะอยู่ใกล้ใกล้โรงแรมนี่จ้ะ เบิ่งคลื่นทะเลอยู่นี่จ้ะ แล้วก็เทิงเทิงนั่นก็สิสีสีขาวขาวใหญ่ใหญ่ก็สิเป็นรถบ้านเด้อจ้ะรถบ้านที่เขาเจ้าเอาเอาขับมาเองจ้ะเขาเจ้าบ่ได้เช่าจ้ะหรือว่าบางคนก็สิเช่ามาก็ได้เนาะ เขาเจ้าจะมานอนอยู่รถบ้านจ้ะ รถบ้านนี่อยู่เมืองนอกเขามักนิยมกันเนาะ เขาเจ้าก็สิมานอนเขาเจ้าขนอุปกรณ์อิหยังรถบ้านก็สิมีที่นอนมีห้องน้ำมีหม้องอาบน้ำมีอิหยังเสร็จสรรพเรียบร้อยเด้อจ้ะมีหม้องเฮ็ดกินนำ เขาเจ้าก็สิมาพัก หม้องละสองสามมื้อ หม้องละสี่ห้ามื้อเนาะจ้ะฝรั่งเขามักไปแบบนั้นเนาะจ้ะแล้วก็ขับไปเรื่อยเรื่อยแบบนี้แหมจ้ะ นี่ยายโสยืนอยู่นี่ก็ได้กลิ่นไอทะเลจ้ะ กลิ่นไอทะเลที่ อากาศสดชื่นอีหลีจ้ะแบบ ธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะอากาศดีแรงจ้ะ แล้วจ้าคลิป คลิปอ่าระยะนี้ก็มีแต่ยายโสพาเที่ยวสเปนเนาะจ้ะเนาะ พาเที่ยวสเปนแล้วก็ พาเที่ยวหม้องนั้นหม้องนี้พากินหม้องนั้นหม้องนี้เนาะจ้ะเนาะ
Parce qu'on a toujours la passeport.
ถ้า ยายโสกลับประเทศมื้อใดหรือว่ากลับอ่าสวีเดนเนาะจ้ะเนาะกลับสวีเดนยายโสก็สิมี มีคลิปอีกแบบหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ หรือว่ายามเก็บเห็ดยายโสก็จะอาจอาจจะไปเก็บเห็ดจ้ะยายโสก็สิไปเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะมื้อใดบ่ได้ทำงานก็สิมีคลิปไปเก็บเห็ดไปเก็บผักป่าผักอิหยังต่างๆเนาะจ้ะเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะก็สิมีการเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอิหยังไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ ช่วงนี้ยายโสเฮ็ดคลิปก็มีตั้งแต่คลิปเที่ยวเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า เราเรายังเที่ยวอยู่เนาะจ้ะเราก็ยังเที่ยวกันอยู่ เบิ่งวิวไปนำกันเลยจ้ะ งามบ่จ้ะ จ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าถ้ามักคลิปนี้ก็ กดไลค์กดติดตามเด้อจ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า